มันความสำเร็จ เออมันเกิดขึ้นที่สองครั้ง สองครั้งนะความสำเร็จเกิดขึ้นที่สองครั้งเอาตัวนี้ไปเลย เอาเอาสูตรตัวนี้เลยในการที่จะมาออกมาไลฟ์สดอ่ะ การที่จะออกมาไลฟ์สดอะนะ ออกมากล้อง ก็บอกว่า ความสำเร็จมีสองเกิดขึ้นสองครั้ง นะจำนี้ไว้เลยครั้งแรกคืออะไร คิด จินตนาการ เอ่อเมื่อเราคิดเราจินตนาการ สำเร็จแล้วท่าน พี่รอยส่งใจเข้าแล้วพี่คุณนาเดียก็แชร์ไลน์ด้วยขอบคุณมากคุณนาเดียขอบคุณมากเลยคุณนาเดียก็ส่งถูกใจขอบคุณมากคุณนาเดีย สองความสำเร็จเกิดขึ้นสองครั้งครั้งแรกคือเกิดจากในหัวเราความคิดกับจินตนาการ สำเร็จแล้วท่าน เออ อันที่สองคือ มันเป็นจริง มันเป็นจริงอยู่ต่อหน้าท่านนะ เห็นไหม เออ จะรอให้มันเป็นจริงเหรอค่อยทำเหรอจะรอให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วค่อยทำมันไม่ใช่เออมันเกิดขึ้นในหัวแล้ว มันเกิดขึ้นในหัวแล้วเออเหมือนการออกมาไลฟ์เนี่ย เออ เออรอรอให้เออเก่งรอให้เก่งก่อนใช่ไหม รอให้เก่งในการออกมาไลฟ์สดเนี่ย แล้วค่อยทำอ่ะ แล้วค่อยออกมาสอนอ่ะ ค่อยออกมาแบ่งปันค่อยออกมาสอนอ่ะ เนาะเออ มันมันมันต้องไม่ได้มัน คิดว่าเราทำได้เราออกมาไลฟ์ได้ออกมาไลฟ์สดได้ออกมาคุยออกมาแบ่งปันได้ เรื่องราวดีๆอ่ะเออนะไม่ต้องรอออกมาเลย <laughs> พอออกมาพูดพูดปั๊บเสร็จปั๊บคุยไปสักเท่าไหร่สี่ห้าทีไหมคุยปั๊บนั่นแหละคือขั้นสำเร็จแล้วอ่ะ เมื่อเมื่อไหร่เราไม่พูดตั้งแต่ชั่วชั่วโมงแรกถึงชั่วโมงสุดท้าย มันไม่มันมันก็ไม่เก่ง <laughs> มันก็ไม่สำเร็จนะเออวันนี้จะให้สามข้อนะ <laughs> วันนี้ให้สามข้อก่อนเนาะมันมีเยอะกว่านี้เยอะเป็นหน้ากระดาษนะเอาสามข้อนะในการที่ว่า ในการออกมาไลฟ์สร้างความสำเร็จในการออกมาไลฟ์ดูนะเอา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 ให้เห็นต่อหน้าท่านดีกว่านะเออสร้างความสำเร็จในการออกมาไลฟ์สดนะเออมีสามข้อมันจริงมีมีหลายข้อนะเอาวันนี้เอาสามข้อเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะไป <laughs> เออเออที่จะสร้างความสำเร็จในการออกมาไลฟ์สดออกมาอยู่หน้ากล้องนะดีไหมเออสำเร็จชื่อมันบอกความสำเร็จได้ต้องถ่ายทอดเป็นนะ <laughs> เอ๊ตั้งชื่อว่าต้องสำเร็จก่อนถึงจะถ่ายทอดเป็นจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นฮะ อืมอ๋อใช่ข้างอยู่แถวซังไปมาเสมอฮะ คือท่านอย่างที่ผมบอกแต่ต้นเนาะ นะอืม คือจะรอ เก่งแล้วค่อยทำนะ หรือทำแล้วค่อยเก่งเออเหมือนกันเลย เก่งแล้วค่อยทำ ทำก่อนแล้วค่อยเก่ง เห็นไหมฮะ ทุกอย่างมันเกิดการลงจะเอาการลงมือทำเป็นอันดับแรกก่อน ลงมือทำแล้ว ไม่ต้องรอให้เก่งนะลงมือทำแล้วมันก็จะเก่ง เออ ทำทั้งทั้งที่ไม่เก่งนะฮะ ทำทั้งทั้งที่ไม่เก่งเดี๋ยวมันก็เก่งจะรอให้เก่งแล้วค่อยทำมันไม่เกิดฮะ นานนานกว่าจะเกิดนะเหมือนผมทำไปเขา ปีเดียวให้ไปคุมงานก่อสร้างตึกยี่สิบชั้นท่าน นะเนี่ย จะรอให้เอ่อรอให้เอ่ออะไรรอให้ ให้เก่งเรื่องเอ่อคุมงานยี่สิบชั้นก่อนและถึงให้ไปคุมงานยี่สิบชั้น นะเออเนาะ เออไอไออะไรเท่าแก่วะโหไม่รอแล้ว เออ <laughs> เออแต่ก่อนชื่ออรุณอรุณกันทิยะ เออนายอรุณ ไปเลย <laughs> ไปเลยไม่ต้องรอ <laughs> มีประสบการณ์อ่า เป็นแค่ site engineer นะวิศวกรสนาม คอนโดคอนโดบ้านริมผาอยู่พัทยากลางอ่ะ ประสบการณ์แค่สามเดือนเองไม่ใช่เป็นปีนะสามเดือนกับอยู่กับรุ่นพี่แค่สามเดือนนะ เออไปเรียนรู้แค่สามเดือนนะนะ กับคอนโดสิบชั้นที่ชื่อว่าริมผาท่านไปริมพัทยาจะเจอที่ปลาโลมามันกอดกันอ่ะ เออนะอยู่แยกนั่นบ้านริมผาจำได้อยู่สิบชั้นไปอยู่หน้าผาเมื่อปีสาม เอ่อตึกตึก น่าจะสามสองอะไรเงี้ยสามสองเออสามสอง ปลายปลายสามหนึ่งอ่ะสามหนึ่งอ่าไปให้ดูที่ดูดินะ แล้วจู่ๆก็ส่งไปอยู่ รุ่นพี่พี่ผมก็อยู่ฝั่งพัทยาผมก็ข้ามไปอยู่ฝั่ง <laughs> ฝั่งอะไรนะ ฝั่งหัวหินเนาะมันอยู่คนละฝั่งทะเลเนาะมันก็อ่าวไทยนะเออเขาอยู่ฝั่งนี้ผมอยู่ฝั่งนี้ เออแต่ก่อนนี้ก็โทรศัพท์คุยกันอ่ะ <laughs> เออเขาก็เขียนมายี่สิบรายการบอกว่าเออ คุณต้องเตรียมอะไรบ้างก่อนจะเริ่มการ preparation ก่อนจะเริ่มงานก่อสร้างหนึ่งสองสามสี่ยี่สิบรายการเอาไปทำเนี่ย เป็นกระดาษหนึ่งหน้า เออกับแบบก่อสร้างอย่างข้างกับโต๊ะใหญ่ๆ เอ ศูนย์ อ่ะหนึ่ง แบบก่อสร้างอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเล่มหนึ่งปึกนะ แล้วก็มีสเปค สัญญา ที่เท่าแก่เซ็นสัญญากับเจ้าของ หนึ่งเล่มแบบหนึ่งเล่มแล้วก็กระดาษเขียนว่าจะให้ทำอะไรหนึ่งหน้ากระดาษ นี่แค่นี้ไหมแค่นี้ <laughs> เอาไปทำ แล้วแล้วได้คิดว่าไง จะรอให้มีประสบการณ์ยี่สิบชั้นหรือถึงค่อยไปคุมงานยี่สิบชั้น ไม่ใช่ท่าน โลกความเป็นจริงนะท่าน ทำเลย ทำทั้งทำทั้งทั้งที่กลัว กลัวกลัวสุดๆเลยเออ จบมาได้ปีนึง ไปอยู่กับรุ่นพี่ก็สามเดือนอยู่กับโรงงานอีกสามเดือนไปคุมงานลักษณะรูปแบบงานก่อสร้างแบบการวางแผนงานก่อสร้างโรงงานอีกสามเดือนกับคอนโดอีกสามเดือนแค่นี้ทีแล้วไปคุมงานคอนโดอีกสิบเก้าชั้นนะเนี่ย นั่นน่ะ ไม่ได้ ก็ต้องทำนะทำทำทั้งทั้งที่กลัว เหมือนผมจะเปรียบเทียบท่านนี่แหละ อันนี้ก็อย่างเงี้ยออกมาออกมาหน้ากล้องอ่ะ จะรอให้จะรอให้ออกหน้ากล้องแล้วถึงค่อยออกหน้ากล้องอ่ะ ฟังแล้วงงเนาะ ฟังแล้วงงเนาะเออ ต้องต้องออกหน้ากล้องเลยเออออกเลยแล้วก็จะท่านก็จะเก่งเขาเรียกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้สองครั้ง ครั้งแรกคือคิดคิดว่าเราออกเลยเออคิดว่าเราออกหน้ากล้องได้ละคิดว่าเราออกไลฟ์สดได้ละ คิดอย่างนี้นะโอ้คิดเราออกแล้วเราเยี่ยมสุดยอดเราเก่งเราทำได้ออกแล้ว เราทำได้แล้วเออต้องบอกเราทำได้แล้วนะ อืม เราทำได้แล้ว เหมือนผมอะ เราทำได้แล้วยี่สิบชั้นเราผ่านมาแล้วอ่า เออเราเราต้องคิดก่อนว่าเราคุมงานมาแล้วยี่สิบชั้นจริงความเป็นจริงคือไงฮะ ประสบการณ์แค่สามชั้นเออสิบสิบชั้นเองแต่เราใส่หัว เราทำได้แล้วยี่สิบชั้นเออไม่งั้นมันมันมันกลัว การพิชิตความกลัวต้องต้องอย่างนี้เนาะสุดท้ายคือลงมือทำ พอลงมือทำไป ทำไป เดือนแรกนี่มันยังไงเขาประชุมเนี่ยประชุม เขามีฝ่ายเจ้าของมีฝ่ายผู้ออกแบบฝ่ายคุมงานเนี่ย ผมคนเดียวนั่งโดเด เจ้านายก็มาแค่วันเดียววันที่มาแนะนำตัวเออมาแนะนำตัวแค่นี้ใจเต้นตุ๊บตุ๊บต๊อบต๊อบเออ เออเออนะพอพออาทิตย์ที่สองไม่มาเลยทีนี้คนเดียวท่านนี่คนเดียว ปล่อยเหมือนเหมือนเหมือนลอยแพนะพูดเหมือนกับลอยแพบางทีอารมณ์ลอยแพก็ดีนะต้องขอบคุณเขามาลอยแพนะ บางอย่างท่านที่ถูกถูกทอดทิ้งอ่ะเออถูกใครแล้วทิ้งลอยแพเป็นการสอนในตัว ต้องขอบคุณเขามาลอยแพ ขอบคุณที่เขา ปล่อยมือเราอ่ะอืมไม่ปล่อยมือเราก็จะเป็นเด็กเป็นเด็ก เป็นเด็ก มีความมีแต่ความกลัวมีเด็กงอแงเด็กอะไรนะมีแต่ ไม่กล้าไม่ไม่เป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้นำ ไม่เป็น leader นะเออฮะเออ เป็นผู้ตามอย่างเป็นผู้ตามตลอดมันก็จะตามตลอด อืมพอเขา ลอยเราปุ๊บ เออเราก็เป็น leader ละ leader ในห้องประชุมเห็นไหมมันอย่างนี้นะฝึกกันอย่างนี้นะเออเออต้องขอบคุณเขามาลอยแพ อืมบางที บางทีใจไม่แกร่งพอนะลาออกเลยบางคนก็มีหลายคนนะที่เพื่อนผมนี่ลาออกเลยนะ สู้ไม่ได้ ใจไม่ใจไม่แกร่งพอสำคัญเนี่ยการออกมาไลฟ์ท่าน ออกมาหน้ากล้องนะออกมาเลยนะสำคัญนะก็แล้วผมบอกวันนี้เอาสามข้อเนาะ เออความสำเร็จ ความสำเร็จสำเร็จได้ สำเร็จได้ถ่ายทอดเป็น นะ สำเร็จสำเร็จได้สอนได้ สำเร็จได้ทำได้ ไม่ต้องรอว่าสอนก่อน สอนไปเลยเดี๋ยวสำเร็จ